ข้อยกเว้น สิทธิบัตรทองสำหรับค่าห้องพิเศษ ฮู้บ่ว่าหากผู้มีสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือบัตรทอง นอนรักษาเป็นผู้ป่วยในตามคำวินิจฉัยของแพทย์ สามารถใช้สิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือบัตรทอง ในเรื่องค่าอาหารและค่าห้องสามัญยกเว้น หากผู้ป่วยประสงค์นอนห้องพิเศษ ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายส่วนเกินเอง คิดโดยหักจากค่าอาหารและค่าห้องสามัญยกตัวอย่าง หากค่าห้องสามัญสี่ร้อย บาท และห้องพิเศษ สองพัน บาท ผู้ป่วยต้องจ่ายค่าส่วนต่าง หนึ่งพันหกร้อย บาทเอง สอบถามเพิ่มเติม โทร สายด่วน สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือ สปสช หนึ่งสามสามศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฟรี เพราะสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ คือ สิทธิเพื่อคนไทยตั้งแต่แรกเกิด และตลอดช่วงชีวิต ให้มีคุณภาพและทั่วถึง